สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อหมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะแป๊บเดียวก็วันพฤหัสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วันเวลาช่างรวดเร็วจริงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนกับเพิ่งวันที่1เมื่อกี้นี้มาวันที่4แล้ว โอเคนะคะก่อนที่จะมารับชมผลสรุปของหวยฮานอย4ฮานอยนะคะแล้วก็ แนวทางของหวยฮานอยวันที่4นะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างมีสตินะคะพี่น้องจ๋า
你看看这个够哦。
ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะ อาจจะมีคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อาจมีเข้าๆออกๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ
我看过他来的
วงเล็บนะคะแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโอเคจ้าเรามาสรุปแนวทางของ วันที่3กันดีกว่านะคะแนวทางของวันที่3นะคะ ก็ เลขตารางรายวันนะคะ6 4 3 2 1 0นะคะ2112เข้านะคะ92ไม่เข้า50ไม่เข้า68 68เข้านะคะเลขชุดกัน6886เข้านะคะ ส่วนเลข61ไม่เข้า79ไม่เข้า71ไม่เข้านะคะพี่น้องจ๋า50ไม่เข้านะคะ แต่มันมาแตกนะเลขธูปของวันที่2ที่จุดให้นะพี่น้องเห็นไหม5 8 6 6 8 5นะ5 6 8 8 6 5นะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย68โอ้ยเสียดายเนาะ79ของธูปของวันนั้นก็มาเข้า ของวันที่3โอ้ยเสียดายนะพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรก็เข้าอยู่2ชุดเนาะ3ชุดเนาะ21 6886ส่วนคลิปที่2โค้งสุดท้ายนะคะ ก็ฟันให้3นะคะ3ไม่รู้ไปไหนสงสัยหลบฝนอยู่ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะเสียดายมากเลย แต่ก็เข้า71นะคะพี่น้องเข้า71ตัวเดียวเลยเนี่ย เข้า71ตัวเดียว โอ้ยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะตัวเลขมันก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะไม่ซีเรียสกัน เรามาดูแนวทางของวันที่4กันดีกว่าว่าเลขตารางมีตัวไหนบ้างนะคะพี่น้องจ๋า มันเข้าเลขมันมีหลายรอบนะเนาะมันเข้าแค่ชุดหนึ่งสองชุดอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลขตารางรายวันของวันที่4ไปเลยค่ะ8 7 0 4 3 2นะคะพี่น้องจ๋า เน้นไปเลข0กับเลข7นะคะ วันนี้ทรง00แล้วนะคะพี่น้องจ๋า01 03 08 09นะคะ ตัวที่ชอบก็เป็น08กับ03นะคะ7ก็72 73 74 78นะคะตัวที่ชอบก็78กับ73นะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันไปที่23 42 28 72นะคะตัวที่ชอบก็เป็น24กับ28นะคะพี่น้องจ๋า3ตัวตัดเล่นไปเลยจ้า308นะคะ ส่วนเลขทูบเอาเลขเก่าเนาะพี่น้องเนาะเลขเก่าที่จุดให้ลาวพัฒนานะคะมี0 3 8 0นะคะตามตัวเก่าไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋าตามตัวเก่าไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังคลิปนี้ก็ขอให้จงรวยจงเฮงจงปังทุกๆท่านนะคะจงมีแต่ความร่ำรวยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ